สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงวี channel ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กับแจ่วกะปิ แจ่วกะปิพี่น้อง ต้มหน่อไม้ มาพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มาม่าพร้อมพี่น้อง มาม่าต้มใส่ไข่ ลองกินข้าวพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกัน แจ่วกะปิ ข้นเลยหน่อย ต้มหน่อไม้ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว กินข้าว ต้มหน่อไม้ใส่กัน กินกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง แซ่บ ไม้ฮวก มาเลยพี่น้อง มากินนำกัน หลายอย่าง อาหารมาม่า ใส่มาม่าพร้อม นี่ใส่ต้มมาม่าใส่ไข่พร้อมพี่น้อง มันฮ้อนเลย ไปซ้ำท้ายพี่น้องเอ้ย ฮ้อน น้ำพริกกะปิ กินกับหน่อไม้ อาหารบ้านๆ คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ออกดีไหมพี่น้อง กำลังเริ่ม บีบให้มันแตกๆ หน่อย ให้มันมุน มันค่อยเข้ากับน้ำพริก ลองเบิ่ง หน่ออวก น้ำพริกกะปิมาได้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ไปหามาหวานพี่น้อง มาต้ม หน่อไม้ฮวก ไปหาตื้อโค ลองเบิ่งมาม่าก่อนพี่น้อง เย็นไป ต้มใส่ไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง มาม่ารุ่นธรรมดา แซ่บ ตามด้วยมาม่าพี่น้อง สดฮ้อนๆ โอ้ คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เพื่อพี่เพื่อน้อง ข้าวจ้ำมือก่อนพี่น้องเอ้ย สูตรอันนี้ ลุงพี่ก็ต้องจ้ำข้าวพร้อมเลย แซ่บ จ้ำเข้าไป ถ้าบ่จำเขามันบ่อนแล้วครับ ขับเขาหน่อย คำนี้พี่หน่อย กดพี่ก็น้อง โอ้ แซ่บนักหน่อย เยี่ยม เยี่ยม แซ่บพี่น้องเอ้ย ของแท้ คาบไปหน่อย คาบเที่ยง อาหารมื้อเที่ยง คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ